ร่างกายของคุณพร้อมไหมครับช่วงนี้ ในระหว่างที่เรากำลังรอรับการฉีดวัคซีนอยู่ ต้องบอกเลยว่าภูมิต้านทานที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะช่วยให้เราปลอดภัยนะครับ ซึ่งภูมิต้านทานของเราเนี่ยคือสิ่งที่เราสร้างได้ด้วยตัวเอง คุณทราบไหมว่าเรื่องการกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะกำหนดภูมิต้านทานของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเลือกที่จะกินอาหารที่มีรสหวานนะครับ มีน้ำตาลสูง พวกขนมหวาน เครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลม ชากาแฟที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ ใส่นมข้นหวานเยอะๆเนี่ยนะครับ เขาบอกมีงานวิจัยบอกว่าถ้าเพียงน้ำตาล1ช้อนชาที่เรารับเข้าไปนะครับ ภายใน 6 ชั่วโมง จะทำให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยลดลงไปถึง 50% เลยทีเดียว น่ากลัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะรับประทานผักผลไม้นะครับ ซึ่งถึงแม้จะมีน้ำตาลอยู่เนี่ยแต่มันก็เป็นน้ำตาลที่อยู่ในผักผลไม้แล้วก็มีไฟเบอร์ประกอบอยู่ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันร่างกายจะได้รับวิตามิน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วย องค์การอนามัยโลกนะครับบอกว่าถ้าในแต่ละวันเราอยากจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง เราก็ควรจะรับประทานผักและผลไม้นะครับให้ได้อย่างน้อย 400 กรัมต่อวัน หรือประมาณ 4 ขีด หรือประมาณครึ่งจานทุกๆวันนะครับ แล้วก็พยายามกินให้หลากหลายด้วยนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหยากจังเลยนะครับ ในแต่ละวันอาจจะกินได้ไม่มากเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญอาจจะกินได้ไม่หลากหลายด้วย ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าควรจะกินผักผลไม้ที่มีหลากสีด้วยนะครับ แล้วงานวิจัยก็จะพุ่งไปที่พวกเบอร์รี่เป็นหลักด้วย อย่างมากิเบอร์รี่นะครับซึ่งเป็นผลไม้พื้นถิ่นนะครับของประเทศชิลี เป็นผลเล็กๆสีม่วงๆเนี่ยนะครับเขาก็มีงานวิจัยว่ามีการสกัดแล้วพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่อย่างเข้มข้นมากๆ จนกระทั่งได้รับฉายาว่าเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งสารสีม่วงเข้มในนั้นเนี่ยก็คือสารดีๆหรือเดลฟินิดินนะครับ พบว่าสามารถที่ช่วยเสริมภูมิให้กับร่างกายได้อย่างดีทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวกโชคเบอร์รี่นะครับแครนเบอร์รี่ก็มีงานวิจัยในห้องปฏิบัติการนะครับที่บอกว่าสามารถจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสนะครับ จับกับไวรัสแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าไปสู่เซลล์ของเราได้ แต่ก็เป็นการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นรวมถึงโกจิเบอร์รี่นะครับ พวกนี้ ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของงานวิจัยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าให้เราเนี่ยเลือกกินอาหารที่ดีนะครับในแต่ละวันอย่ากินพวกน้ำหวานน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลสูงจะทำให้ภูมิต้านทานของเราลด กินผักผลไม้ให้มากขึ้น แต่ถ้าใครบอกโอ้โหไม่ชอบกินผักเลยเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะลองมองหาพวกที่เป็นพวกเครื่องดื่มสกัดนะครับจากผลไม้เข้มข้นที่ไม่ได้เน้นเรื่องของน้ำตาล แต่ว่าเน้นเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ก็จะช่วยเสริมร่างกายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าภูมิต้านทานสำคัญที่สุดนะครับ อยากให้ทุกคนพร้อมแข็งแรงก่อนที่เราจะได้รับวัคซีนกันครับ